มีแตงกวาแตงร้านพริกกระเจี๊ยบเขียว
ครับ
มีทุกอย่างผักแล้วก็ฟักเขียว
อืมมีมีทุกอย่างเลย
มีมีมะระจีนมี
ครับ อันนี้คือเราแบ่งสองโซน อันนั้นคือแฟนดูแล
<laughs> แฟนดูแลเพราะว่าแฟนเก็บพริกไม่เป็น
ใช่ไหม เอาแฟนไปกินไม่เป็น
<laughs> ถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าในกลุ่มไม่ค่อยมีของขายเราก็จะได้ส่งคนเดียว
ครับ
วันละห้าร้อยโลต่อวันฟักทอง
ออกมาถึงฟักทองวันละห้าร้อยโล
อาทิตย์หนึ่งก็ตันห้าสิบสองบาทต่อหนึ่งตันห้าคูณดู
อันนั้น ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
<laughs> สมองไม่ไป
เท่าไหร่ป่า สิบสองบาทต่อ
<laughs>
สิบ
สองบาทต่อกิโล
สิบสองบาทต่อกิโลแต่เราได้ตันห้าต่ออาทิตย์อ่าครับผม
ต่อกิโล ประมาณหมื่นหมื่นกว่า <laughs> ต่ออาทิตย์
หมื่นกว่าต่ออาทิตย์ โอ้โหไม่ธรรมดา มันได้เงินเยอะกว่าพริกใช่ไหม
มันก็พูดถึงว่ามันมันหนักเนาะลูกหนึ่งลูกหนึ่งมันก็หลายโลเนาะ
หนักกว่า อ๋อสรุปแล้วคือฟักทองนี่ได้ดีกว่าพริกใช่ไหมครับนะครับวันนี้เราจะมาดูสวนพริกนะครับ ที่บ้านโคกสว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณแม่น้องเสียนะครับผมคุณแม่น้องเสียสวัสดีครับโอ้โหไม่ได้เจอกันนานครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
<laughs> โอ้เป็นถึงสิบปียังไหมเนี่ย
สิบปี ผมว่าน่าจะน่าจะถึงเนาะ
<laughs> น่าจะถึง
สิบปีเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพูดบัตรเองก็ได้พูดกลางก็ได้เอาเอาแบบเอาแบบ
<laughs> เนี่ย พูดวันเอง
เอาแบบว่าสบายสบาย
อ่าสบายสบาย
อ่าสบายสบายแต่ก่อนตั้งแต่สมัยคุยกันสมัยก่อนนี่คือตอนเป็นแฟนรายการร้อยหนึ่งจุดสองห้าเนาะ
จ้ะ
ในในนามฉายาสาวนอนดึกสาวขี้เหงา
สาวนอนดึก
อ่าสาวนอนดึกนะครับ ตอนนั้นก็เอ่อคุณพี่เขาจะดังมากนะครับ ในเรื่องของการขอเพลงครับร้อยหนึ่งจุดสองห้านะครับเอ่อก็จะขอเพลงทุกวันนะครับ จะมีเอ่อสมาชิกต่างๆนะครับ รู้จักกันมากมายนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาปลูกพริก
ปลูกเพิ่งเข้าบริษัทได้ปีนี้ก็ปลูกมาตั้งแต่ปีก่อนๆก็ปลูกมาอยู่แต่เข้าบริษัทยังไม่ได้
อ๋อมันต้องมีกฎเกณฑ์ไหมต้องมี
มันต้องมันต้องเข้ากลุ่ม
อ๋อต้องเข้ากลุ่มใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราได้กลุ่มแล้ว
ต้องเข้ากลุ่ม ได้กลุ่มแล้วบริษัทเขาจะมารับอาทิตย์หนึ่งสามครั้ง
คือพริกที่ปลูกนี่คือต้องเป็นพริกของ
ซุปเปอร์ฮอต
อีกชื่อหนึ่งว่า
พริกจินดา
คือเขาจะรับผลผลิตของเรานี่ครั้งละกี่กิโลเขากำหนดไหม
กำหนดสมมติว่ามาวันอังคารเนาะ
ครับ
อย่างกำหนดเอาห้าสิบโลพริกแดงพริกแดงห้าสิบโลพริกเขียวห้าสิบโล
เขาจะโทรแจ้งเราก่อนไหมหรือว่า
เขาจะมีกลุ่มออกแจ้งรายการมาว่าวันไหนวันไหนเอากี่โลกี่โลแต่ไม่ถึงไม่ถึงกฎเกณฑ์ก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
แต่เกินนั้นไม่ได้เกินที่กำหนดไม่ได้
อ๋อเกินกำหนดนี่คือเราต้องไปขายเอง
เคยเกินกำหนดเองไม่ต้องเอาไปถ้ามันเกินไปนิดหน่อยวันหลังเองก็ลดลงมาลดจากห้าสิบลงมา
ครับ ครับ ครับคือตอนนี้คือกำหนดเขาคือครั้งละห้าสิบกิโลกี่วันครั้งนะครับ
ก็เก็บวันเก็บวันจันทร์ส่งวันอังคาร
เก็บวันจันทร์ส่งอังคาร
เก็บวันพุธส่งวันพฤหัส
พุธพฤหัสก็คืออาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
แล้วก็ แล้วก็เก็บวันเสาร์ส่งวันอาทิตย์อาทิตย์ละสามครั้ง
อาทิตย์ละสามครั้งปลูกประมาณเนื้อที่
เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่
หนึ่งไร่นะครับ คือหมดหมดนี้นะครับ คือเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ คือมีสระด้วยเนอะ
มีสระ
มีสระเพื่อในการรดน้ำแล้วมีอะไรมีมีประปา
มีแต่ยังไม่มีอะไรใส่ยังขาดงบประมาณอยู่
อันนี้ประปา ประปากี่นิ้วครับ
หกนิ้ว
ประปาหกนิ้วเนาะถ้าลงเสมอก็ประมาณตีประมาณสองหมื่น สองหมื่นหน่อย
ไม่พอสองหมื่นไม่พอ
ๆอันนี้อันนี้คือราคาช่างใครที่จะติดโซลาร์เซลล์นี่ไม่มีข้อมูลนี่จะจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะ ทีนี้ก็คือว่าเราส่งอาทิตย์หนึ่งสามครั้ง ต่อครั้งนี่เราได้ประมาณกี่โลเฉพาะของเราไม่รวมกับสมาชิก
พึ่งมันเพิ่งมันเพิ่งเริ่มสุกเนาะอย่างมากก็สิบกว่าโลแต่วันนี้รู้สึกจะได้เยอะอยู่เพราะว่ามันเริ่มสุกเยอะแล้ว <laughs> ประมาณ
ครับ สิบโล ครับอันนี้เราจะได้ สิบสองยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบกว่าโลเพราะว่า
อ๋อ
ต้องไปคัดอีกเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มสุก
ก็คือ ก็คือวันนี้ได้ประมาณยี่สิบโลกี่กี่ต้นนะครับ ทั้งหมดนี้
ไม่ได้นับเลยฝั่งนู้น <laughs> เก็บฝั่งนู้นยังไม่ตลอดเลย
เอาคร่าวๆเลยครับคร่าวๆเลย
คร่าวๆประมาณ
หมดนี่เลยครับประมาณเกือบไร่
จากนี่ประมาณพันกว่าต้นเนาะ
พันกว่าต้นนะครับ
ประมาณนั่นแหละ
วันนี้ได้ยี่สิบกว่าโลเนาะอันนี้ใช้เวลากี่วันแล้วครับในการปลูกแต่
ตั้งแต่วันที่เจ็ด
ลงหลุม
ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภา
ครับ
ปลูกลงปลูกที่เจ็ดพฤษภา
เจ็ดพฤษภา
นี่ก็เข้าจะเข้าสามเดือนแล้วนั่นนี่
เข้าสามเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ก็เริ่มเก็บตั้งแต่สองเดือนกว่าๆเก็บพริกเขียว
อืม สองเดือนกว่าๆนี่แรกๆนี่ได้ได้เยอะไหมรายได้เรา
ก็ แรกๆก็เนาะเล็มงามๆมันก่อนเนาะ
ครับ
เอางามๆมันก่อนเพราะว่าแรกๆเขาได้กิโลก็ได้ขอให้ผสมผสานรวมกันไป
เขาเรียกว่า ครับ คือแดงก็ได้
วันละสิบกิโลวันละยี่สิบกิโลก็ได้
ครับ
ไปรวมกลุ่มด้วยกัน อาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ได้ก็พันกว่าบาทแรกๆมันยังไม่เยอะ
อ๋ออาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนี่คือแรกๆนี่ก็ได้ประมาณพันกว่าบาท
นั่นแหละ
ถึงตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับนี่ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโลถ้าพริกแดง
ตกไปกิโลเท่าไหร่
กิโลเจ็ดสิบส่งเจ็ดสิบพริกแดงนะพริกเขียวหกสิบ
เจ็ดสิบ ยี่สิบโลก็ ตกไปพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พัน พันสี่
พันสี่ต่อวัน
พันพันสี่ต่อวันเลยใช่ไหม ต่อครั้งต่อครั้งไม่ใช่ต่อวันอ่าวันสี่ต่อครั้งโอ้ถือว่าได้ได้เยอะเลยวันพันสี่ต่อครั้ง
ต่อครั้งต่อครั้ง
แล้วทีนี้ต้นทุนแรกๆนี่แพงไหมครับ
ต้นทุนก็ไปซื้อเบี้ยเข้ามา
ต้น
สามพันต้นก็ตกไปสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาทนี่คือซื้อจากที่หนองหงของของร้านอะไรครับ
ที่หนองหง ร้านเจ๊อ้อม
ร้านเจ๊อ้อมเนาะเจ๊อ้อมหนองหงนะครับเอ่อทีนี้ค่าดูแลค่าบำรุงรักษานี่แพงไหมพวกปุ๋ยพ็วก
ก ตั้งแต่ปลูกมานะก็ใส่มูลมูลขี้ไก่กับ
ขี้ไก่เนาะเราเลี้ยงไก่อยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้เลี้ยงไปซื้อเขามา
เอาไม่ได้เลี้ยง ครับผม
มูลมูลขี้จิ้งหรีดเพราะว่ากลุ่มอินทรีย์เขาจะไม่ให้เล่นเคมี
จริงดี อ๋อคือที่เราทำนี่คือเกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์
ครับคือจะไม่ไม่ใส่เคมีเลย
ไม่ใส่เคมี
โอ้สุดยอดสุดยอดแล้วทีนี้พวก ไอ้ยาฆ่าแมลงนี่ไม่มีเลย
ไม่มีตั้งแต่ปลูกยังไม่ได้ขีดอะไรสักทีเลย
โอ้ ปลอดสารพิษเลย
<laughs> ปลอดสารต้องปลอดสาร
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย อ๋อ
วันนี้ก็ด็อกเตอร์เขาก็มาอยู่ด็อกเตอร์เขามาตรวจ
ครับครับโอ้ดีมากเลย เป็นปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าจะใช้มูลไก่มูลจิ้งหรีดมูล
จาก นั่นแหละมูลทุกอย่างแหละที่เป็นนั่นแหละขี้วัวขี้อะไรทุกอย่าง
มูล วัวทุกอย่างเนาะ แต่ผลผลิตเขาก็ออกมาดีนะครับ ออกมาสวยเนาะ
สวยไม่ค่อยไม่ค่อยมีเน่า
ใช่ครับแล้วมีโรคไหมครับโรคพวกโรคนี้เราแก้ปัญหาไง
ยังยังส่วนมากมันจะเป็นช่วงต้นไม้มันจะเป็นแบบว่ามันยังเน่ามั่ง
โรคลาน้ำค้าง อ๋อมัน อ๋อมันมีร่มเนาะใช่ไหมเกี่ยวไหม
มันมีร่มมีต้นไม้
ครับ ก็มีบ้างเนาะ
ก็มีมั่ง
แต่ยังไม่ได้ใช้สารชีวภาพอะไรยังเพราะว่ามันไม่ได้เยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ต้องใช้อะไรหรือต้อง
โรคไม่ได้เยอะ
แบบว่าเขาไม่ให้เล่นอะไรเลยเนาะ
ครับ ครับ ระยะเวลาเขานี่มันจะนานไหมครับมัน
ถ้าดูแลได้ถ้าดูแลได้มันก็นานเขานะเห็นเขาปลูกนะตั้งเป็นเก็บเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหกเดือนเจ็ดเดือนเลยนะ
ได้กี่วันกี่เดือน ครับ ครับ
ถ้าดูแลไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้สามารถ อ่าสามเดือนนี่ให้ผลผลิตเริ่มให้ผลผลิตทีนี้มันสามารถอยู่ได้ถึงเจ็ดเดือน
ให้ผล ได้ถึงเจ็ดเดือน
ทีนี้ก็คูณยาวไปเลยวันละเอ่อ อาทิตย์หนึ่งมีเก็บได้สามรอบเนาะรอบละพันห้าขึ้น อ่ายิ่งนานกว่านี้คือได้เยอะกว่านี้อีก
นั่นแหละ นั่นแหละ
ยาวไปถึงเจ็ดเดือนโอ้เยอะนะ
มันอยู่ที่เรามีน้ำจะน้ำจะจะรอดไหมน้ำเหลือนิดเดียว
ครับเยอะอยู่ที่เรา เอ่อปัญหาเรื่องน้ำมาดูปัญหาเรื่องน้ำน้ำน้อยมากครับ
ปัญหาเรื่องน้ำ <laughs> น้ำน้อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำกันทีหลังเนาะเออ คือปัญหาเกษตรกรจะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ แต่ถ้าถ้าปลูกใกล้บ้านนะครับบ้านเราก็ที่มีสระ
ปีปีที่แล้วปลูกใกล้บ้านโอ้โห
บ้านเริ่ม ปลูกใกล้บ้าน
เน่าเยอะ
ปัญหา
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านน่ะมันมีตอนกลางคืนก็เปิดไฟเนาะมันใกล้บ้านเนาะ
ครับ
ที่แมงมันก็มาเยอะ
ครับ
ทีนี้แมงไหนเต่าทอง เน่าก็เยอะปีที่แล้วปลูกรอบบ้านนะ
อ๋อมัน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 เกี่ยวกับปัญหาแมลงเยอะอะไรเยอะ
เจอแมลงเยอะ เอาไม่อยู่เน่าเยอะ
มันจะเน่า อ๋อถ้าถ้าอยู่กลางโคกอย่างนี้นะ
นี่อยู่นอกไม่มีใครมารบกวน
ครับ
โล่งโจ้งคนเดียว
ครับโล่งโจ้ง <laughs> โอ้สบายเลยนะครับตอนนี้ นี่เป็นเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคของ วิถีชาวบ้านนะครับก็
มีมีแตงกวาแตงร้านพริกกระเจี๊ยบเขียว
ครับ
มีทุกอย่างผักแล้วก็ฟักเขียว
อืมมีมีทุกอย่างเลย
มีมีมะระจีนมี
ครับอันนี้คือเราแบ่งสองโซนอันนั้นคือแฟนดูแล ใช่ไหม
แฟนดูแลเพราะว่าแฟนเก็บพริกไม่เป็น
เอาแฟนไปกินไม่เป็น
ถ้าเป็นไปได้ถ้า ถ้าในกลุ่มไม่ค่อยมีของใครเราก็จะได้ส่งคนเดียว
ครับ
วันละห้าร้อยโลต่อวันฟักทอง
ออกมาถึงฟักทองวันละห้าร้อยโล
อาทิตย์หนึ่งก็ตันห้าสิบสองบาทต่อหนึ่ง
อันนั้น
ตันห้าคูณนู
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
<laughs> สมองไม่ไป
เท่าไหร่ป่า คิดไม่ออก สิบสองบาท ต่อต่อตันอ่ะ
<laughs>
สิบ
สองบาทต่อกิโล
สิบสองบาทต่อกิโลแต่เราได้ตันห้าต่ออาทิตย์อ่านะครับผม
ต่อกิโล ประมาณหมื่นหมื่นกว่า
หมื่นกว่าต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์
โอ้โห ไม่ธรรมดามันได้เงินเยอะกว่าพริกใช่ไหม
มันก็พูดถึงว่ามันมันหนักเนาะลูกหนึ่งลูกหนึ่งมันก็หลายโลเนาะ
หนักกว่า อ๋อสรุปแล้วคือฟักทองนี่ได้ดีกว่าพริกใช่ไหมครับ
ได้ดีกว่าพี่คนทำเยอะช่วงนี้ถ้าถ้าชนกันก็จะได้ส่งคนละนิดละนิดถ้าเองถ้ามีคนเดียวก็ได้ส่งเต็มโควต้า
เออ ครับครับ ครับ
เขาเอาวันครั้งละห้าร้อยกิโล
ครับ ก็ที่ที่ที่เราได้ราคาสูงขนาดนี้เพราะว่าเราทำปลอดสารพิษ
ปลอดสาร
ล้านเปอร์เซ็นต์ ปลอดสารก็สารพิษจริงๆเลย
นั่นแหละ นั่นแหละต้องใส่แต่
ครับ
ขี้มูลไก่
มูลไก่พวกชีวภาพพวก
นั่นแหละ
คือห้ามเคมี
ห้ามเคมี
อ๋อคือได้ราคามากกว่ากว่าพริกแต่พริกนี่ก็คือได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วพริก
เอ่อรอบละพันห้าร้อยบาทนะถ้าเป็นช่วงนี้เนาะอืม
ทีละสามครั้ง
อันนี้รดน้ำเสร็จยังครับนี่
เสร็จแล้วรดตั้งแต่สี่โมง
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ รดตั้งแต่สี่โมงจนถึง
ถึงห้าโมงกว่า
ห้าโมงถ้าช่วงเช้าแล้วครับรดยังไงครับ
เช้าไม่ได้มารดหรอกเอาวันละครั้งพอ
อ๋อแค่ตอนวันละครั้งเนาะอ๋อตอนนี้คือได้บ่อแล้วขาดแค่เสมอ
ค่ะเสมอ
ไม่กี่บาทเดี๋ยวเราจะสอนติดตั้งให้ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรเนาะรู้จักกันมาก่อนนะครับแต่ก่อน สนิทกันมากนะครับแต่ก่อนเป็น
<laughs>
เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี ดีเจอ้นเนาะสมัยก่อน
ดีเจอุ่นทุกวันยังจัดอยู่ไหม
<laughs> วันนี้จะมาดูแลวันนี้จะมาดูแล
ทุกวันยังจัดอยู่ไหมนี่
ไม่ได้จัดครับเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ไม่ได้จัดเดี๋ยวส่วนส่วนสวนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะ
เออ
ไปดูกันอีกรอบนะครับวันนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วนะครับ
ทำแล้ว
น่าจะค่ำแล้วนะครับไงก็ต้องขอบคุณข้อมูลจาก พี่สนองเพื่อสาวนอนดึกด้วยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็ต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ แก๋ว
<laughs>